วันนี้คัลแลนจะไปไหน
วันนี้คันแลนจะไปเกาะยอ
อะไรนะ
คันแลนไปเกาะยอไปถ่ายภาพวง
เพื่อนพาลอยเลยซอยค่ะหวานจะโม้อยู่ว่ามากินข้าวกับแม่มากินข้าวร้านแม่เบนค่ะ พาเลยซอยหวานจะโม้อยู่
น้องไข่จอง อยู่ที่ไหน
จริงๆแล้ว
จริงๆ
ใครชอบคิดว่า
จริงๆแล้วเมื่อกี้คุณเลยทำไม
จริงๆมันหิวข้าว
มันหิวข้าว
มันจะไปกินข้าวคุณที่
แล้วทำไมคุณไม่ไปวัดแหลมโพ
ทำไมคุณไม่ไป
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
จริงๆไปเมื่อวานเอง
ไปเมื่อวานถ้านอน
ไปกับทีม
มึงไปดู
A few moments later.
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว ใช่ไหม ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเราไปทำอะไรต่อ
เราจะไป
เราจะไปขึ้นเขาอะไรมึงอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปไหนก็ ค่อยว่ากัน ไปกันต่อ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ เกาะยอโฮมสเตย์ฮะ วันนี้เรามาอยู่กับใครบ้างฮะ อ้าววันนี้เราอยู่กับคู่รักแห่งปีนะครับ ช่วงนี้หวานมากเลยครับ แล้วก็เพิ่งไป มั่นกันมาครับ แล้วก็ไปขอพรกันว่ากันไปอ้าวคุณแนะนำตัวหน่อยฮะ
นะครับผม อ้ำลาบเลือดเนื้อ
ภาพที่เห็นต่อไป
ดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านหนึ่ง คนนี้เลย เป็นดารา ใช่
มึงทำเบื่อเป็นดารา
สวย
ครับเท่านี้เลยครับ แล้วคนต่อไปนะฮะ อันนี้ป้าผมเองครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ ความสามารถมีความสามารถพิเศษไหมฮะ
ให้ใจได้ที่อยู่หมู่
ขอบคุณครับ อันนี้พี่ชายสุดที่รักของผมอะ
ครับน้องชาย
ไหนวะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับผม
แล้วมีความสามารถพิเศษอะไรไหมครับ
ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นการเลี้ยงดู
อันนี้ก็มาถึงคนสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะฮะ รามยอนมองกัน ชื่ออะไรฮะ
ทีมครับ
แล้วคุณมีความสามารถพิเศษอะไรไหมครับ
ตีหัวลังกาได้ครับ
ต้องโชว์แล้วนะครับมา ก่อนฮะ ไหนวะ ไหนครับ โชว์ใหม่ โชว์ใหม่หน่อยฮะ โชว์ใหม่ฮะ
ตียังไงอ่ะ
อยู่ไหนเลยวะ เอาตีลังกาเลย แต่ว่าอย่าไปตีเยอะนะครับ เพราะว่าลังกามันถ้าตีเยอะมันจะบาปครับ ตีร่างกาง่ายร่างกา ผมขอจบครับ <laughs> ผมขอจบ